မူတကိး ဖီထိၣ်ဒ့ညၣ်နီၤန့ၣ်, န့ၣ် ထိၣ်ဒ့ညၣ်ဝဲစူ ထိၣ်ဒ့ဝဲညၣ်, ထိၣ်ဒ့ညၣ်ဝဲစူနီၤ, ပပပပလဲၤနမူထီၣ်တဲတၢ်မးတထီလၢၤဘၣ်လဲၣ်, ပပပ ပတိၢ်နီၣ်သးကီးလၢ တမ့ၢ်အီၣ်ဒီးထံနီၤနီၤ, ကလးထီၣ်လံ, วันนี้แกงอู๊บเป็ดครับผม ใส่ ใส่ขมิ้นหน่อยนึง เดี๋ยวนี้เนาะ แกงอู๊บเป็ดครับผม นี่ เดือดแล้วครับ ကလးလံနမ့ၢ်ကီး လံ မူတကိး,
ဘၣ်မ့ၢ်
နီၤ, ထိၣ်ဒ့ညၣ်ဝဲစူနီၤ,
မ့ၢ်ဟဲလီၤလၢထံမီၢ်လၢ ဖီထိၣ်ဒ့ညၣ် မ့ၢ်ဟဲအီၣ်မ့ၤတဝဲလဲၣ်.
ဖီဝဲစူထိၣ်ဒ့ညၣ်ဝံၤလံနီၤ ပကအီၣ်လီၤလဲၣ်, အံၤ ထိၣ်ဒ့ညၣ်တကပၤ, အံၤ ဘှါဆံးကဲနၤဧၢ မူတကိး, ဆံးကဲဒီးထံၣ်ဘၣ်စးကဲလီၤနီၤ, မ့ၢ်အါကဲဒုး ထံၣ်ဘၣ်အါကဲ, ပကအီၣ်လီၤထံၣ်ညါ.
အမေတော့ရပါလေနော်
เอามาเอาเลยเอาตาวี
So ก็มันมุโตมันยาเนาะ มุโตเวเนาะ
โลเลยเลยเฮลีเลย
เอามีแต่เนี่ยดีเลย ว้าก็เอามีบาร์ก่อนเนาะ ปะปะปะเดี๋ยวอันนั้นได้ตับเลย
มา ตู้กันมา
ไม่ใช่ครับ
ปะ งานที่บ่อยปะ
เดี๋ยวก็
งานที่อ่ะ
ที่ ก็ละเตียวได้มั้งก็ละเตียวได้เนี่ย
ไป
ที่ซาซาละ
งานที่บ่อยวิ่งมา
ข้อ กูดู ดีซ่าเว้ยดีซ่ามาอ่ะ
มาดู
ဒီကနာဟဲတဲ့ရ
พวกฟังนะ มันที่ญาจนเราเลยแบบหลอด แต่ในตาแพ้ผัดชาเลยโอ้บลอน